ชายอายุ สามสิบเก้า ปีทำทีเข้าวัดมาตีสนิทกับรองเจ้าอาวาสนะคะ ก่อนที่สุดท้ายจะฉวยโอกาสขโมยเงินไป ห้าพัน บาท อ้างว่าตกงานต้องการเงินไปรักษาแม่ที่ป่วยค่ะ เป็นภาพกล้องวงจรปิดในกุฏิรองเจ้าอาวาสวัดไซน้อยจังหวัดนนทบุรี บันทึกภาพชายคนหนึ่งที่เข้ามานั่งเล่นกับแมว ก่อนที่จะอาศัยจังหวะรองเจ้าอาวาสเผลอหยิบกระเป๋าสตางค์บนโต๊ะแล้วก็เปิดขโมยเงินสด ห้าพัน บาทไป ทางรองเจ้าอาวาสได้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.ไซน้อย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา กระทั่งกลางดึกของเมื่อวานค่ะ ชุดสืบสวนก็ตามไปจับกุมตัวผู้ก่อเหตุ ชื่อว่านายชุติศรีอายุ สามสิบเก้า ปีในข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานเจ้าตัวก็รับสารภาพว่าทำคนเดียว โดยทำทีเข้าไปหารองเจ้าอาวาสเพื่อตีสนิท ก่อนแอบขโมยเงินในกระเป๋าสตางค์ ส่วนสาเหตุมาจากตกงานต้องหาเงินจ่ายค่าเช่าห้อง และจ่ายค่ารักษาแม่ที่ป่วย ก่อเหตุมาแล้วสองครั้งที่วัดไซน้อยและวัดหนองแค ตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาเคยถูกจำคุกในคดีฉ้อโกงมาแล้วด้วยค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ